สะใภ้ไทยในลาสเวกัส สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ส้มจะมาทำน้ำยาป่านะคะ ให้ฝรั่งชิมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวส้มจะลงไว้ในใต้คลิปวิดีโอให้นะคะ แต่ตอนนี้ส่วนผสมหลักๆเนี่ยมีนี่ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ พริกแห้ง ตะไคร้ ข่าแก่นะคะ แล้วก็กระชายค่ะ กระเทียม ต้นหอมซอย แล้วก็มีหอมแดงนะคะ วันนี้ส้มใช้เป็นปลานิลนะคะ ที่นี่จะสะดวกหน่อยค่ะ เขาจะมีปลาที่ชำแหละแล้วก็หั่นมาแล้วนะคะ ทำความสะอาดเอาก้างออกแล้วนะคะ สะดวกมากค่ะ แล้วก็มีลูกชิ้นปลาค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็มีเกลือนะคะ มีน้ำปลาร้า มีน้ำปลานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ กระเทียม ข่า กระชาย ใบมะกรูด หอมแดง พริกแห้ง จากนั้นใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ ต้มให้เนื้อปลาสุกนะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำปลาร้านะคะ สี่ทัพพีค่ะ สอง สาม สี่ ไม่ต้องคนนะคะ รอให้ปลาสุกนะคะ ประมาณสิบนาที ค่ะ พอปลาสุกแล้วนะคะ ตักเอาเนื้อปลาออกนะคะ ค่ะ พอเราตักเนื้อปลาออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตักเอาเครื่องแกงนะคะ ที่ต้มสุกแล้วนะคะ ไปตำอีกทีนะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ หอมมากเลยค่ะ พอตำเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ เอาเนื้อปลาลงไปตำได้เลยค่ะ ค่ะ เราตำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ น้ำมันร้อนนะคะ ใส่ตะไคร้นะคะ ที่เราแบ่งไว้นะคะ ใบมะกรูด แล้วก็กระชายค่ะ ผัดให้หอมนะคะ จากนั้นเอาเครื่องที่เราตำไปผัดนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราเอาเครื่องแกงที่เราผัดเมื่อกี้นะคะ ลงไปในหม้อเลยค่ะ หมูปลาเยอะมาก น่ากินมากเลย พอเดือดแล้วนะคะ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปนะคะ ลูกชิ้นปลาสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ส้มใส่น้ำปลาไปค่ะ แล้วก็เพิ่มปลาร้านะคะ นิดนึง บางคนอาจจะใส่รสดีก็ได้นะคะ เข้มข้นมากเลยค่ะ ชิมนิดนึง ค่ะ ตบท้ายด้วยต้นหอมซอยนะคะ ถ้ารู้สึกน้ำมันข้นไปนะคะ อ่า เราเติมน้ำเปล่าไปได้นะคะ แล้วก็ปรุงรสอีกทีนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะส้มว่าเคล็ดลับเนี่ยอยู่ที่กระชายนะคะ กระชายต้องถึงค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่คอยอสนับสนุนนะคะ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe นะคะ ติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะคะ คลิปนี้ส้มขอตัวไปกินขนมจีน น้ำยาป่าก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อร่อยมากค่ะ ลองทำตามดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ